น้ำพริกหมูสับผัดค่ะ หรือจะเป็นกะเพราก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่ผักชีนะคะ เราใส่ผักชีนะคะ เราจะทำเป็นน้ำพริกผัดหมูสับค่ะ หรือทำเป็นกะเพราก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ถ้าใครอยากจะจิ้มเป็นน้ำพริกก็ทำเป็นน้ำพริกได้นะคะ น้ำพริกค่ะ หรือจะเป็นผัดหมูสับใส่ผักชีนะคะ อร่อยหอมค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ผักชีลงไปแบบนี้นะคะ นี่ผักชีเด้อ ไม่ใช่ใบโหระพานะคะ เพราะว่าจะได้หอมๆ มันจะลาบก็ไม่ลาบ จะน้ำพริกก็ไม่น้ำพริกนะคะ แล้วก็จะกะเพราก็ไม่กะเพรานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใส่ผักชีเนาะ มันก็เลยกลายเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะ ได้สามเมนูในจานเดียวกันนะคะ อยู่ที่เราจะแยกออกไปว่าเราจะทำอะไรนะคะ น้ำพริกหมูสับผัดผักชีค่ะ หรือผัดกะเพราผักชีนะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของเราเองนะคะ ผัดเสร็จแล้วค่ะ ก็มีกระเทียมมีพริกธรรมดานี่แหละค่ะ โอเคนะคะ คลิปสั้นๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ น้ำพริกเราค่ะ หรือผัดกะเพราผักชีหรือน้ำพริกหมูสับผัดนะคะ